นี่ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า
สวัสดีครับ
<laughs> กับพี่เคอนะคะ อันนี้ก็เราจะไปวัดกันเนาะ
ครับไปวัดครับไปออกพรรษาครับ
ไปออกพรรษา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่วัดนะคะ ไปดูสาวๆในหมู่บ้านนี้เนาะเขาแต่งตัวกันยังไงกับ ผู้แก่ผู้เฒ่านะคะ ที่การไปวัด เดี๋ยวเราไปดูที่วัดกันเลยค่ะ นี่ ให้พี่เคอเรานำทางไปเลยนะคะ การแต่งตัวนะคะ อันนี้เขาจะแต่งตัวหล่อหน่อย <laughs> นี่ใส่เดี่ยวใจ โอ้หล่ออ่อนมาก อ่าอ่าอ่าขึ้นไปเดี๋ยวไปดู ใน ใกล้จะถึงแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สาวๆของเรานะคะ นี่คือสาวรุ่นเล็กเนาะสาวรุ่นเล็ก <laughs> ชอบคนไหนจองไว้เลยนะคะ นี่น้องคำพองน้องจันนนท์นะคะ อืม <laughs> นี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม แม่เลินนะคะ นี่ก็ นี่อันนี้ก็จะเป็นแม่เลินหนุ่มนะคะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่ผ้าถุงจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแม่เลินหนุ่ม อันนี้แม่เลินบานกลางนี่เขาจะเอาแบบนี้นะคะ <laughs> นี่ เออ
อ่านั่นนั่นนั่น
<laughs> ฮะ
เดี๋ยวนี้
เออ
หาเดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs> นี่ บิวนะคะบิวบิว บิวหมู่บ้าน เดี๋ยวเข้าไปดูในวัดกันเลยค่ะ ช่วยกันล้างจานนะคะ เพราะว่าเล้งของหวานค่ะวันนี้เล้งของหวาน นี่ก็คือกลุ่มแม่เลินหนุ่มนะคะ สิ้นผ้าถุงก็จะเป็นแบบนี้เสื้อขาวผ้าถุงสีผ้านะคะ เอ่อถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นสาวๆเนาะ ไม่เอาเหล็กไม่เอาเหล็ก นี่ก็จะ สี จะเป็นสีเป็นสีเนาะ นี่นะคะ นี่สาวๆเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> ไปดูสาวๆกันนะคะ อันนี้ก็สาวๆเขาก็จะใส่ชุดสีแดงนะคะ ชุดสีแดง นี่ สวัสดีสาวๆทุกคน <laughs> วันนี้แต่งตัวกันมาสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คืออันนี้ก็น้องคำน้อยนะคะ พี่ๆคงรู้จักกันทุกคนเนาะ <laughs> นี่ก็สองสาวสองคนพี่น้องนะคะคำเหมยกับ คำอำแปงนะคะ <laughs> สวยมากถ้าใครอยากมาเดือรอเหนือมาเที่ยวไม่ว่าเนาะ ก็เลย มาเลยค่ะ <laughs> นี่วันนี้เขาก็แต่งตัวกันมาสวยมาก แล้ว นี่นะคะไปดูบิวยังไม่มาครบนะคะสาวๆก็เหลืออีกสองคนผาแฝดเนาะสาวดือเดอดอ สาวดือเดอดอ เดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้ากันเลยนะคะ นี่ นี่มาแล้วสาวของเรานะคะสาวน้องสาวฝาแฝดนะคะ นี่ น้องมุ้งนะคะน้องมุ้ง <laughs> สวัสดี สวยมากวันนี้เขาแต่งตัวกันมาสวยทุกคนเลยค่ะ จะดูผ้าสิ้นทั้งผ้าสิ้นนะคะ <laughs> เป็นจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ตายตายเห็นเด็ก นี่ <laughs> เหลืออีกคนยังไม่มานะคะน้องคำตาลเขายังไม่มาเลยค่ะ อืม นี่เราจะไปใส่คันศิลกันนะคะทุกคน อะไร เอ่อตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเขายังไม่ได้เข้าวัดค่ะ ออกพรรษาก็จะมีคนเฒ่านะคะคนเฒ่าคนแก่ แบบนี้ นะคะ นายศิลป์นะคะนายศิลป์นอนวัด นอน นอนวัด อ่านี่ก็ที่เราเห็นนะคะเขาจะปล่อยวันนี้ค่ะโคมไฟนะคะปล่อยค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะไปปล่อยวัดที่พระธาตุจอมแก้วนะคะจอมแก้วลอยดอย นี่ จะมีประมาณนี้ เข้าวัดทำบุญกันค่ะ ไปก็ เป็นโต๊ะ
สาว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 
ไปสาวๆสวยกันทุกคนเลยนะคะวันนี้ ไม่ไม่มีคนไหนเลยค่ะที่ไม่สวย ตอนนี้ก็เขากำลังเข้าวัดกันแล้วนะคะ นี่ยนล่า นี่มาดูวิว ดูวิวนะคะ นี่สาวๆของเรารุ่นเด็กเนาะ วิวรอบวัด เดี๋ยวรอนี่ค่ะ เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ วัดก็เป็นแบบนี้ จะลงตัวค่ะ ตามมาสองล้านสองล้าน โอเคเนาะ ก็ไป วิหารหน่อย เราไปในเสียง เขาฟักไง ไผ่เปียงเขาวิหารเลย
เป็นตัวขันหันตัวแล้วนี่
<laughs> นี่ ขอดขาเจ้าใส่กลุ่มไฟวะนี่สาวๆเขา ขอดขาเจ้าอะ <laughs> ใส่ใส่แบบนี้นะคะใส่แบบนี้ อืม มันนี่ไปไต่เต้นนี่เนี่ยเมื่อกะ
เมื่อกะ
เมื่อกะ
ปันเขาวัดอะไร เสือกินเขาเขาพิเกอร์เนาะเตยนั่งแค่สวย
ผมมาสัมผัสจับตัวโอ้เจ้าเถอะเนี่ย
อู้น่ะ
เออ
อู้หัด
เป็นอันหมัดหน่อยเนาะ
ปัดปัด
เดี๋ยวอะ
กับมันเออ เดี๋ยวน้องตุ๊ปีวะนี่
เดี๋ยวตุ๊ปีอะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วอะมาไม่ทันเขา สาวรุ่นเด็กก็กำลัง เริ่มใหญ่มาแล้ว เอ่อตอนนี้เราก็ไปทำบุญที่วัดกลับมาบ้านแล้วนะคะ อยากถ่ายยาวอยู่นะคะน้องพองก็คลิปนี้นะคะแต่ว่าต้องช่วยเขาทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็เลย คลิปนี้จะไม่ค่อยยาวค่ะแล้วก็ตอนเย็นเขามีเวทเทนอยู่นะคะเขาจะปล่อยโคมไฟ แต่น้องพองไม่ว่าง ต้องมาที่เวงนะคะก็จะไปถ่ายบรรยากาศที่ในเมือง ที่เวงเชียงตุงให้ดูนะคะให้พี่ๆ ได้ดูแต่ว่า เขาไม่ได้จัดงานค่ะปีนี้ เขาปิดหมดเลย ไม่มีคนเลยค่ะปิดหมดเลยปีนี้เขาไม่ได้จัดงานอะไร เออ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ รอชมคลิปต่อไปของน้องพองกันนะคะถ้าชอบคลิปน้องพองที่เชียงตุงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีค่ะ